เหมือนอะไร แล้วก็เก็บรูปไปไลฟ์สด
บอยเนี่ยยังชิวอ่ะ พี่บอยโคตรชิวอ่ะ
อ่ะ ฟังนี่ถามว่าแห่ขันหมากเลยบอ
จัดเลยครับจัดเลย
แฟนคลับถามว่าแห่ขันหมากเลยไหม
แฟนคลับต้องหากระดองช่วยพี่บอยก่อนนะครับ
มันมาไม่ได้หาหรอก ไม่ได้หายากเลย ไอ้ อ่ะ มาถ่ายรูปไปแม่เนี่ย แชร์ครับแชร์ครับหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะจ๊ะ มาให้กำลังใจบอสนะครับ พี่แจ็คกี้ก็มานะครับผม มาดูแลคือเรา มาดูแลบอสนะครับผม สี่คุณลอยกับบอสแมนบ้านเอบีขอบคุณบ้านเอบีนะครับผม อย่าลืมกดติดตามนะครับกดติดตามเพจเจมบอลไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกติดตามนะครับผม พี่น้องเบิ้งแม่แม่ยังบ่ทันกลับเด้ ให้กำลังใจอยู่เยอะมากนะครับ อันนี้พี่อาร์ตครับ ป่าไม้ป่าไม้บ่ได้มากครับ เอ่อแต่บันไม่เห็นน้องไม้นะครับหรือน้องไม้อาจจะมาตั้งแต่หัววันแล้วนะครับผม ทีมขอบตาดำ ขอบตาดำเหมือนกันเลยครับเราเพราะว่าไม่ได้นอนเลยนะครับผมนอนนิดเดียวบอสก็ไม่ได้นอนนะครับ ไอ้ก็ไม่ได้นอน พร้อมใส่ซอง พี่น้องครับเบิ้ง ตามไลฟ์ทุกคนขอบคุณครับ เจมบอลน่ารักมากๆค่ะขอบคุณนะครับ เห็นแจ็คกี้แม่นมเจมบอลแน่นเหลิมมาให้กำลังใจบอสดีใจหลายแมนครับผม มาให้กำลังใจอายครับน้องแอนนะครับบอสบอยของเราเอ้ย นะครับผม เดี๋ยวจะส่องน้องน้องแอนให้ดูนะครับ อีแม่เราดีใจแห้งถึงความแก้ม แลนจนเกือบขาด <laughs> สวัสดีนะครับ